ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงนะ เน้นย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายนะครับ เพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้าง โดยผมจะเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้อ่ะไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็สามารถทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม แล้วก็มีข่าวแจ้งเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมทำช่อง TikTok เพิ่มแล้วนะครับอ่ะก็ไปติดตามไปดูได้ มีจะมีคลิปสั้นลงไว้ตามสไตล์ TikTok นะครับ เป็นคลิปสั้น สองถึงสาม นาทีอ่าส่วนคลิปยาวๆ เนื้อหาเต็มๆ ก็ดูที่ YouTube นี้เช่นเคยตามปกติครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กับ Pick a Card มีไพ่ให้เลือก สาม กองเช่นเคยกองที่ หนึ่ง สีแดงหลวงพ่อทันใจกองที่ สอง สีเหลือง พระสมเด็จวัดระฆังและกองที่ สาม สีม่วงหลวงพ่อรวยนะครับผมอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อให้ได้คำตอบที่ตรงใจที่สุด แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้เช่นกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ วันนี้เราจะไปดูหัวข้ออะไรก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจอ่าน่าสนใจเช่นเคยนะครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้คุณได้ไพ่อะไรบ้างนะครับผม คุณกองที่หนึ่งคุณได้ไพ่เออราชินีเหรียญ Queen of Pentacles ดีงามเลยหนึ่งถ้วย Ace of Cups โอ้หกถ้วย Six of Cups ดีหกเหรียญ Six of Pentacles หุย The Sun ดีงามมากๆ คุณกองที่หนึ่งนะ ความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจนะครับย้ำว่าไม่สามารถตรงทุกท่านนะ เพราะนี่คือพลังงานรวมที่ผมเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้อะแต่ก็ว่ากันไปตามหน้าไพ่ตามหลักทาโร่นะมันมีตำราสากลอยู่ดูกันไปตามนี้ว่าไปตามหน้าไพ่เลย คุณกองที่หนึ่งความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจของคุณคือหนึ่ง คุณสวยและรวยมาก <laughs> ฟังก่อนฟังก่อน ไม่ใช่ว่าคนอื่นประทับใจรูปร่างหน้าตาฐานะคุณแต่ความสวยและรวยมากของคุณเนี่ยมันยังประกอบไปด้วยความน่ารักมีเสน่ห์น่าเข้าหา หลายคนแต่อยากจีบคุณเออไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงดูได้หมด ถ้าคุณผู้ชายมาดูสลับฝั่งกันได้นะ ความเป็นควีนเหรียญนี่ถ้าคุณผู้ชายมาดูสลับพลังงานกันได้เช่นกันเออถ้าคุณผู้หญิงก็ตรงตัวเลยสวยและรวยมาก ความรวยในที่นี้ไม่จำเป็นว่าต้องมีเงินเยอะเสมอไป อาจจะหมายถึงรวยน้ำใจ ดูดีดูภูมิฐาน ดูแพง แต่งตัวเป็น วางตัวดีในสังคม รู้จักกาลเทศะมารยาทงามได้หมดอะไรแบบนี้คือสวยรวยแพง มีเสน่ห์น่าดึงดูดนี่ มีความอบอ้อมอารีใจบุญเป็นที่เรียกว่า คุณรู้จัก มีใจบุญมีใจกุศลเออชอบช่วยเหลือผู้คน เห็นใครตกทุกข์ได้ยากก็อยากช่วยเขาไปซะหมดเลยไม่ใช่เฉพาะกับคนเออกับสัตว์คุณก็จะเมตตาคุณมีโอกาสที่จะเป็นคนรักสัตว์เมตตาสัตว์อาจจะนั่งร้องไห้ได้เลยเมื่อเห็นสัตว์ป่วยเจ็บอะไรแบบนี้เออ เนี่ยแหละที่เป็นความพิเศษในตัวคุณถ้าคุณจะถามว่ามันพิเศษตรงไหนเรื่องแค่นี้เอ้า มันไม่ได้มีกันทุกคนนะครับเออไอความที่บุคลิกรูปร่างหน้าตาภายนอกสวยรวยแพงดูดีแล้วเนี่ยยังจิตใจดีงามอีกแถมมีเสน่ห์ดึงดูดอีกมันไม่ได้มีกันทุกคน แล้วที่สำคัญเดอะซันมายืนยันว่านอกจากคุณสมบัติพิเศษที่คุณมีดังกล่าวไปแล้วคุณยังเป็น เอาตรงๆตามหน้าไพ่เลยฟันธงแบบตรงไปตรงมาเลยคือเป็นแสงสว่างให้ทุกๆคนที่เกี่ยวข้องแม้แต่ตัวคุณเองเออไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่คุณเป็นแสงสว่างให้ทุกๆคนรวมถึงตัวคุณเองสิ่งใดที่คุณตั้งใจทำคุณจะสำเร็จได้โดยง่ายดายมีเรียกว่ามีตัวช่วยมีเหตุการณ์ดีๆมาคอย support คุณตลอดไม่ว่าจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นตามความเชื่อเออบางทีมีการสำเร็จได้ราวปาฏิหาริย์เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนหลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลืออยู่อะไรประมาณนี้ก็ได้หรือถ้าคุณยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือใครก็แล้วแต่กิจการงานใดๆของทุกๆคนที่คุณเข้าไปแตะต้องเข้าไปข้องเกี่ยวเข้าไปช่วยเหลือจะสำเร็จโดยง่ายเออ พื้นฐานคุณใจบุญมีเมตตากับทุกๆคนอยู่แล้ว คุณดูสวยดูเก่งดูมีมาตรฐานสูงดูเพียบพร้อมอยู่แล้วแถมยังน่ารักอีกอืม อย่าได้แปลกใจที่จะมีคนตกหลุมรักคุณบ่อยๆนี่คือลักษณะพิเศษจริงๆย้ำว่าพิเศษจริงๆมันไม่ได้มีกันทุกคนนะครับเออสำหรับคุณผู้หญิงนะไปสังเกตเอาเหอะหรือคุณผู้ชายก็ได้บางคนที่สวยหรือหล่อแต่ทำไมดูแล้วแป๊บเดียวแล้วไม่ไม่น่ามองต่อดูไม่มีเสน่ห์หรือพูดจาไม่ดีหยาบคายหรือแม้แต่จิตใจกระด้างไม่ชอบทำบุญเห็นแก่ตัวขออนุญาตนะบางคนนะไม่ได้ว่าใครนะบางคนน่ะหน้าตาสวยหล่อบุคลิกภาพดูดีแต่ว่าจิตใจไม่ได้อ่ะอืมมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่างคุณเนี่ยเป็นที่รักของผู้คนแน่นอน เข้าที่ไหนที่นั่นเจริญเออไปอยู่ที่ไหนนำความเจริญไปสู่ที่นั่นคุณอาจจะเป็นนักพัฒนาก็ได้เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ในวงการพัฒนาอสังหาก็ได้นำความเจริญนำสิ่งปลูกสร้างร้านค้าความเจริญใดๆก็ได้ทั้งทางโลกทางธรรมไปสู่สังคมที่คุณอยู่เออบางสังคมที่เงียบๆเหงาๆพอคุณก้าวเข้าไปแตะต้องเข้าไปทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างสังคมนั้นจะเจริญขึ้นได้ทันตาเห็นเลยทั้งทางโลกและทางธรรมย้ำนะว่าเราไม่ได้หมายความถึงทางโลกทางวัตถุอย่างเดียวเออไอ้เงินทองวัตถุแน่นอนดีขึ้นแน่นอนส่วนทางธรรมก็ดีขึ้นด้วย เพราะว่าคุณจะ เน้นด้านจิตใจด้วยอย่างที่บอกเออมีจิตใจเมตตาธรรมมีความยินดีในความสุขของผู้อื่นเออนี่ก็เป็นข้อพิเศษข้อหนึ่งซึ่งบางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวบ้างแต่คนอื่นเขาเห็นเต็มๆเขารับรู้เต็มๆว่าคุณนั้นเป็นคนที่ใจถึงพึ่งได้สวยแล้วยังใจดีอีกเออน่ารักอีกนี่เป็นไปได้ว่าคุณจะเป็นที่หมายปองของคนแวดล้อมด้วยนะครับนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่คุณกองที่หนึ่งความพิเศษในตัวคุณที่ทำให้คนอื่นประทับใจก็ดังกล่าวนะครับทบทวนดีๆนะมีความสวยสง่ารวยแพงในตัวเองถ้าคุณผู้ชายก็หล่อเท่ดูมีมาดบุคลิกผู้นำได้นี่คือความราชินีเหรียญอย่าไปจำกัดเพศสลับพลังงานได้หนึ่งถ้วยชัดเจนย้ำเลยว่าคุณน่ารักน่าดึงดูดเอออาจจะมีคนมาจีบคุณเยอะมีคนอยากมาสานสัมพันธ์กับคุณเยอะอย่าเพิ่งรำคาญและผมเชื่อว่าคุณจะไม่รำคาญเพราะคุณจิตใจดีมากคุณจะแคร์คนที่เข้ามาจีบด้วยซ้ำว่าเขาจะเหนื่อยไหม <laughs> เขาถ้าเขาไม่สมหวังถ้าคุณเทเขาหรือคุณปฏิเสธเขาเขาจะ โกรธไหมเขาจะเสียใจไหมคุณแคร์จิตใจผู้อื่นระดับนี้เลยเออลองทบทวนตัวเองดีๆนี่แหละความพิเศษ ความมีเมตตาอ่อนโยนสุภาพกับทุกๆคนเออคุณปฏิบัติดีกับทุกคนเป็นแสงสว่างให้ทุกๆคนนำพาความเจริญไปสู่ทุกที่ที่คุณก้าวย่างเข้าไปเออเดอะซันมาขนาดนี้และแม้แต่ตัวคุณเองคุณทำกิจการสู่กิจกรรมส่วนตัวใดๆคุณก็จะประสบความสำเร็จโดยง่ายเพราะอะไรเพราะคุณเป็นคนพิเศษนี่เป็นคนพิเศษที่ทำความดีงามไว้เยอะก่อกรรมดีทำสิ่งดีทำบุญไว้เยอะพอถึงเวลาทำกิจกรรมกิจการตัวเองคุณก็จะได้รับความสำเร็จอย่างง่ายดายเช่นกันนะครับคุณกองที่หนึ่งนี่ก็คือความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็แล้วแต่คุณคือคนพิเศษในสายตาคนอื่นนะครับรักษาพลังงานเหล่านี้ไว้ให้ดีนะเออดูดวงดีแล้วอย่าประมาทอย่าไปใช้ชีวิตโลดโผนประมาทผิดจากปกติไปเชื่อวางตัวปกตินี่แหละแล้วจะดีเองนะครับดวงดีแล้วต้องทำตัวให้ดีรักษาพลังงานดีๆไว้ด้วยไม่ใช่ดูดวงดีแล้วไปประมาทเลินเล่อก็ไม่ได้นะครับอ่ะดูดวงดูให้เกิดประโยชน์คำทำนายผมไม่สามารถครอบงำชีวิตใครได้แต่สามารถให้กำลังใจคุณได้และเป็นแนวทางปฏิบัติให้คุณไปประยุกต์ใช้ได้ตามสมควรตามความเหมาะสมตามเหตุการณ์จริงเลยนะครับโอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับผมเดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองกับการดูดวงไพ่ยิปซี Pick a Card วันนี้นะหัวข้อความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจนี่น่าสนใจนะหัวข้อวันนี้ความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจคุณเป็นคนพิเศษแบบไหนในสายตาคนอื่นมาดูกันคุณกองที่สองคุณได้ไพ่ Justice อืมชัดเจนละ ใบแรกรู้เลย The Empress สุดยอดเฮ้ย Strange เฮ้ยสองถ้วย Two of Cups ดีดีดี สุดยอดสี่ไม้เท้า Four of Wands ไม้เท้าหรือคทาก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับผมนะ มาดูกันคุณกองที่สองว่าความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจคืออะไรนะครับ เราว่ากันไปตามหน้าไพ่นะครับเออตามหน้าไพ่ตามความหมายของไพ่ทาโร่สากลเออแม่นยำแน่นอนหายห่วง ถึงจะเป็นพลังงานรวมที่ผมเป็นตัวแทนจับไพ่ให้ท่านมาเลือกกระเทินนะอ่าประมาณนี้คุณกองที่สองมาดูกัน ความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจอย่างแรกเลยนะ คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมเที่ยงธรรมเที่ยงตรงสูงมากตรงเป๊ะ ตรงเป็นไม้บรรทัดถูกไม่ถูก ตรงไม่ตรงอ่า คุณจะยึดความถูกต้องเป็นหลัก ต่อให้มีความถูกต้องกับความถูกใจมาให้เลือก คุณก็จะเอาความถูกต้องเป็นหลักนี้แต่ช่างตรงเป๊ะซ้ายขวาเท่ากัน ถูกว่าไปตามถูกผิดว่าไปตามผิด อะไรไม่ใช่อะไรไม่งาม คุณพร้อมที่จะลุย เออ เดินหน้าท้าชนคุณเป็นคนแกร่ง มีความ Empress ด้วย สวยรวยเก่ง เออ มีความเพียบพร้อม มีอำนาจตัดสินใจ มีความเด็ดขาดในตัวเอง ความจักรพรรดินี Empress เรียกว่าเป็นที่ยำเกรงของผู้คนก็ได้ นี่ กรณีคุณผู้ชายมาดูสามารถสลับพลังงานสลับฝั่งกันได้ ไม่จำเป็นต้องแบ่งแยกแยกเพศตามไพ่นะ เออ เพราะนี่คือพลังงานรวม Empress กับ Justice ดูดีมีสง่า เออ มีบารมี แถมยุติธรรมอีก และความยุติธรรมและความถูกต้องอีก นี่คือความพิเศษอย่างแรกๆของคุณที่คนอื่นมองมาแล้วเห็นได้ชัดที่สุด คุณอาจจะงงว่าพิเศษตรงไหนใครๆก็เป็นมั้ง ไม่ใช่นะครับ เรื่องพวกนี้เป็นคุณสมบัติที่ไม่ได้มีในทุกคน เออ ไม่งั้นคนเราก็เหมือนกันหมดแล้วถูกไหมครับ นี่นับเป็นความพิเศษจริงๆ แล้วคุณยังมีความโอบอ้อมอารีจิตใจดีมีเมตตาด้วย อ่อนโยนด้วย ต่อให้คุณมีความยุติธรรมพร้อมลุยพร้อมชนกับสิ่งที่ผิดขนาดไหน มีบารมีขนาดไหน แต่ลึกๆคุณยังมีความโอบอ้อมอารี พร้อมที่จะให้ความเมตตากับทุกคนที่เกี่ยวข้องอกับทุกๆเรื่อง คุณสามารถยืดหยุ่นได้ คุณมีบารมี คุณอาจจะมีอำนาจวาสนา มีฐานะดี มีความยุติธรรมสูงอะไรก็แล้วแต่ แต่เมื่อถึงจุดที่ต้องอ่อนโยน คุณก็อ่อนโยนได้ นี่พิเศษไหมล่ะ มันไม่ได้มีกันทุกคนบอกแล้วไงฮะ ความพิเศษของคุณที่คนอื่นประทับใจ และคุณก็ยังเป็นคนที่น่ารัก มีเสน่ห์ เออ ใครใครเห็นใครหลง ใครเห็นใครรัก อยากได้เป็นคู่ชีวิต เออ ดวงจะได้คู่อยู่บ่อยๆ อ่า ฟังก่อน การได้คู่บ่อยๆ ไม่ได้แปลว่ามีหลายคน แต่หมายความว่ามีโอกาสพบเจอคนที่ดีอยู่เสมอ นี่ ตามนี้นะ สองถ้วย คนเราเกิดมาสามารถมีคู่ได้หลายคน ต่างกรรมต่างวาระ มีคนเข้ามาให้เลือกได้เรื่อยๆ ต่างกรรมต่างวาระ เออ ถ้าคุณยังไม่รีบตกลงปลงใจกับใคร คุณเลือกไปเถอะ เอาคนที่สบายใจที่สุด คบหาแล้วสบายใจที่สุด คบหาใครแล้วเครียดกังวลแปลว่ายังไม่ใช่ คู่แท้คือคนที่ทำให้คุณสบายใจที่สุด ความพิเศษของคุณคือคุณเป็นคนน่ารักและเลือกได้ เออ นี่ก็คืออีกความพิเศษหนึ่ง ท้ายที่สุดแล้วใบนี้บ่งบอกถึงว่าชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จได้ตามหวังแน่นอนจะมีความยินดีเกิดขึ้นตามความหมายโดยตรงของไพ่สี่ไม้เท้าคือความเฉลิมฉลองยินดีถ้าตีความถึงคู่รักมีโอกาสแต่งงานได้เพราะฉะนั้นใบนี้ผมขอสรุปให้ว่าเอาเป็นว่าชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดตามที่หวังไว้ที่ตามวาสนาที่ทำไว้ด้วยนะประมาณนี้คุณกองที่สองนะครับความพิเศษของคุณที่คนอื่นประทับใจก็ดังกล่าวนะยุติมีความยุติธรรมสูงดูมีอำนาจมีบารมีสวยรวยเก่งครบเครื่องถ้าคุณผู้ชายก็หล่อเท่มีพลังมีอำนาจมีบารมีหลายคนอาจจะเกิดมาในชาติตระกูลดีมีอำนาจวาสนาหรือหรือทำงานที่ใช้อำนาจโดยตรงก็ได้อ่าอย่างเช่นข้าราชการ สายกฎหมายหรือสายอะไรก็แล้วแต่ทั้งสายบริหารสายปกครองอะไรก็ได้ก็แล้วแต่และยังมีความอ่อนโยนยืดหยุ่นได้ต่อรองได้เจรจาได้ไม่ใช่ว่า รักความถูกต้องจนหัวชนฝาก็ไม่ใช่คุณมีความยืดหยุ่นได้ตามสมควรตามสถานการณ์นะมีความเมตตาอยู่เป็นข้อดีและคุณน่ารักมีเสน่ห์ไม่ต้องกังวลเรื่องคู่ครองได้คู่ดีแน่นอนขอเพียงอย่ารีบ ชีวิตมีความสุขไม่ว่าจะนับตั้งแต่บัดนี้หรือบั้นปลายสี่ไม้เท้าออกมาการันตีได้ถึงความสุขความเจริญที่จะเกิดขึ้นนะครับดูไว้เป็นแนวทางนะ ย้ำเสมอว่าการดูดวงดูให้เกิดประโยชน์เอออย่าไปปักใจว่ามันจะต้องเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ เอาไว้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอเออเผื่อไว้เหตุการณ์คลาดเคลื่อนได้บ้างเออขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยแวดล้อมคนที่เกี่ยวข้องสถานการณ์วันนี้สถานการณ์พรุ่งนี้สถานการณ์ปีหน้าอะไรว่ากันไปดวงชะตาเป็นแค่ ไกด์ไลน์ตัว ชี้นำบางอย่างเอาเป็นแนวทางพูดง่ายๆเอาเป็นแนวทางไว้ปฏิบัติได้ผมก็เป็นคนเล่าเรื่องคนหนึ่งที่เอาเรื่องดวงชะตามาเล่าให้คุณฟังส่วนจะเกิดขึ้นจริงมากน้อยแค่ไหนรวดเร็วทันใจหรือไม่อยู่ที่คุณปฏิบัติด้วยนะครับดูดวงดูให้เกิดประโยชน์รู้ก่อนป้องกันได้ก่อนประมาณนี้ดวงดีก็อย่าประมาทถ้าดวงไม่ค่อยดีก็อย่าไปเครียดอย่ากังวลเอออย่างที่ผมย้ำเสมอว่ารู้ก่อนป้องกันได้ก่อนนะนะรู้ก่อนป้องกันได้ก่อนแล้วยิ่งดวงดีขนาดนี้วางตัวให้ดีความพิเศษในตัวคุณมีมากมายขนาดนี้อยู่แล้วคนอื่นเขาประทับใจมากมายใช้ความพิเศษในตัวคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งตัวเองและผู้อื่นนะครับเป็นกำลังใจให้ครับเดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามกับการดูดวงไพ่ยิปซี Pick a Card วันนี้นะหัวข้อความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจนี่หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจนะ อ่าเป็นพลังงานรวมเช่นเคยไม่สามารถตรงทุกท่านนะผมได้เป็นตัวแทนจับไพ่ไว้ให้ท่านแล้วนะครับมาดูกันว่าตรงแค่ไหนอ่าคุณกองที่สามคุณได้ไพ่ The Star โอ้สวยงาม The High Priestess The Devil โอ้ยเสน่ห์แรงมากนะเนี่ย โอ้ย The Lovers เจ้าเสน่ห์ฟันธงแล้ว เด็กถือดาบ Page of Swords โอเค มีความแกร่งพอสมควร โอเค คุณกองที่สามมาดูตีความกันตามหน้าไพ่เลยนะ ตามความหมายของไพ่ทาโร่สากลเลยนะครับ ว่ากันไปตามหน้าไพ่เลยนะ ตรงไม่ตรงลองมาดูกันถ้าตรงรับไว้ถ้าไม่ตรงทำสมาธิแล้วใหม่แล้วดูกองอื่นได้นะ คุณกองที่สามความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจเริ่มจาก คุณดูดีดูเด่นมากๆอืมคุณเป็นดาวเด่นในสังคมแปลกันตรงๆเนี่ยแหละตามเดอะสตาร์เนี่ยเลยความเป็นดาวเด่นในสังคมดาวเด่นไม่จำเป็นต้องหล่อสวยจัดอะไรแต่เรียกว่าเป็นคนมีเสน่ห์อยู่ในที่แจ้งทำกิจการงานเด่นๆอยู่เป็นที่รู้จักก็ได้ connection เยอะไปไหนใครก็รู้จักแบบนี้ก็ได้นี่คือความเดอะสตาร์หรือถ้าแถมมาด้วยก็คือสวยหล่อด้วยเอาถือว่าเป็นของแถมมาสวยหล่อดีมีเสน่ห์มีเสน่ห์เพราะอะไร High Priestess ราชินีพระจันทร์ตัวแทนของเสน่ห์เออไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นพลังงานรวมตีความได้หมดว่าคือความมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาน่าดึงดูดมีคนอยากเข้าหาแม้แต่การมีความสามารถพิเศษในเรื่องสวยๆงามๆเรื่องศิลปะก็ได้อ่า ประกบด้วย Devil เสน่ห์ไม่พอยังแซบด้วยเออเรียกว่ามันไม่ใช่เสน่ห์แบบเรียบง่ายแต่เป็นเสน่ห์แบบแซบๆเสน่ห์แบบหวือหวาเรียกว่าคุณอาจจะเป็นตัวท็อปในสังคมได้เลยโอ้โห The Star High Priestess แถมมี Devil คุณเป็นตัวท็อปของวงการคุณหรือเปล่าเนี่ยเออหรือถ้าพลังงานกลับกันเป็นอีกคนที่คุณนึกถึงก็ได้เช่นกันนะครับแต่อันนี้คำถามนี้ถามถึงคุณก็ต้องหมายถึงคุณนี่แหละความพิเศษในตัวคุณที่คนอื่นประทับใจ นอกจากความดูโดดเด่นดูดีมีสง่าราศีและมีเสน่ห์อย่างมากมายดูแซ่บด้วยในบางท่าน ท่านยังดูน่ารักเออความ The Lovers นี่คือตีความตรงตามหน้าไพ่เลยว่าเป็นที่รักของทุกๆคนน่ะ อาจจะทุกๆคนรวมไปถึงที่ไม่ใช่คนด้วยเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่รักของอะไรที่มองไม่เห็นเป็นที่รักของสรรพสัตว์ทุกอย่างอะไรก็แล้วแต่ได้เห็นคุณก็จะรักคุณน่ะเออไปไหนใครก็ต้อนรับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แคล้วคลาดอ่าปลอดภัยเดินทางปลอดภัยทุกประการอะไรประมาณนี้ก็ได้ The Lovers เป็นที่รักของผู้คนเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำอะไรก็สะดวกง่ายดายออร่ามันออกบางทีคุณไม่รู้ตัวคนเรามีออร่าอยู่คนบางคนช่วงดวงตกมันจะหมองหม่นซึมเศร้าดูออกแบบ ดูดูรู้อะหน้าตาหงอยๆอะแต่ชื่อของคุณเนี่ยดวงดีดีมากคุณมีความพิเศษในตัวเองมีเสน่ห์มากดังกล่าวแล้วยังเป็นที่รักอีกด้วย ไปไหนใครก็ต้อนรับยืนยันเลยสบายใจได้นะ บางท่านน่าจะยิ้มเก่งเออโปรยยิ้มเป็นประจำแบบนี้ก็ได้เช่นกัน สิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งของคุณคือ ไม่ว่าคุณจะมีเสน่ห์แค่ไหนนะคุณจะไม่ใช้เสน่ห์ในทางที่ผิด คุณรู้จักวางตัวดีคุณมีกำแพงพอสมควรไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาในชีวิตคุณง่ายๆ ขออนุญาตใช้คำตรงๆว่าคุณไม่ได้อ่อยคุณไม่ได้เตาะไปทั่วถึงบางทีคุณอาจจะมีบุคลิกขี้เล่นเป็นกันเองซุกซน friendly แต่ตัวตนจริงๆของคุณแล้วเข้าถึงยากพอสมควรนี่ก็เป็นอีกความพิเศษหนึ่งที่คนทั่วไปเขามองเห็นและชื่นชมประทับใจอยู่ว่าคุณวางตัวดีมากเออคุณดูดีมีเสน่ห์มากมายขนาดไหนเป็นที่รักขนาดไหนแต่คุณไม่เอาคุณสมบัติดังกล่าวไปใช้หาประโยชน์ผลประโยชน์ใส่ตัวในทางไม่ชอบนะครับคุณวางตัวดีเออคนที่เข้ามาหาคุณคุณจะคัดกรองเป็นอย่างดีออดิชั่นเป็นอย่างดีไม่ได้เปิดรับใครง่ายๆนี่ก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งที่คนทั่วไปเขารู้ดี ชีวิตคุณจะสุขสบายและปลอดภัยค่อนข้างมากตราบใดที่คุณยังมีสติอยู่เพราะคุณจะไม่เปิดรับใครง่ายๆอืม ถึงเสน่ห์คุณจะดึงดูดผู้คนได้มากมายมหาศาลแต่คุณจะใช้เสน่ห์ในทางที่ถูกต้องเอาเสน่ห์ไปสร้างงานเอาเสน่ห์ไปใช้ในการช่วยประชาสัมพันธ์กิจกรรมใดๆเพื่อให้เกิดประโยชน์กับคนหมู่มาก คุณกองเนี่ยนะถ้ามีอาชีพเกี่ยวกับพิธีกรนักสื่อสารสื่อสารมวลชนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่วิทยากรก็ได้อะไรก็แล้วแต่ที่ต้องออกสื่อเพื่อสื่อสารสิ่งที่มีประโยชน์ต่อผู้คนจำนวนมากเนี่ยถูกโฉลกมากคู่ควรกับดวงมากอันนี้ผมแนะนำเพิ่มให้นะเออบางคนที่อาจจะยังไม่รู้ตัวเองหรือยังไม่แน่ใจคุณทบทวนดูเสน่ห์ของคุณเนี่ยนำไปช่วยคนได้อีกมากมายเออ บางคนอ่ะเอายกตัวอย่างให้เห็นภาพตรงๆแบบตรงไปตรงมาง่ายๆ สมมติใช้เสน่ห์ไปเป็นดารานักร้องศิลปินคนบันเทิงก็ให้ความสุขกับผู้คนได้แล้วเห็นไหมนี่คือเบื้องต้นแต่ถ้าบวกความรู้ความสามารถอื่นๆเข้าไปอีกก็จะเกิดประโยชน์ต่อผู้คนต่อชุมชนได้อีกประมาณนี้ลองไปขยายต่อดูนะครับเออลองไปขยายผลดูว่าเสน่ห์ของคุณความรู้ความสามารถของคุณสามารถนำไปสร้างประโยชน์ให้คนอีกมากมายได้เลยเออลองไปทบทวนตัวเองดีๆ ทั้งหมดทั้งปวงที่กล่าวไปนี้แหละคือความพิเศษในตัวคุณความพิเศษของคุณที่คนอื่นประทับใจนะคุณกองที่สามนะสุดยอดละเกิดมาทั้งทีมีเสน่ห์ขนาดนี้ใช้ให้เป็นประโยชน์และผมคงไม่ต้องแนะนำอะไรมากคุณรู้ตัวเองดีอยู่แล้วเออนะครับคุณกองที่สามประมาณนี้ครับโอเคครับ